ติวสอบตรีโกณมิติ 20 ข้อนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ 2 นะฮะ ซึ่งใครจะเรียนข้อนี้หรือว่าซีรีส์นี้ได้ทั้งคอร์สจะต้องมีพื้นฐานมาแล้วนะ โดยเฉพาะข้อหลังๆนะฮะ สูตรต้องแม่นมาแล้วเนาะ ข้อนี้ก็เช่นกัน เราต้องแม่นสูตรตรีโกณมาก่อนแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงฝากไว้ ใครจะเก่งตรีโกณในเรื่องสมการต้องแยกตัวประกอบเก่งๆ ไปดูเลยนะครับ การแยกตัวประกอบสำคัญมากนะครับ มาดูกัน ข้อที่ 2 นะฮะ ถ้าสมการนี้เป็นจริงเมื่อเซตาอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 แล้วไซน์7เซตาบวกคอส3เซตามีค่าเท่าไหร่ มาดูกันนิดนึง ส่วนที่ 1 ที่อยากจะบอกน้องๆก็คือว่า ไอ้เจ้าประโยคแบบนี้อ่านให้เป็นอ่านให้เก่ง อ่านและตีความให้ไวเนาะ ความหมายของมันนะฮะ เราจะอ่านว่าเซตาเนี่ยอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 จำไว้นะ อ่านตัวตรงกลางก่อนเนาะนะฮะ เซตามากกว่า 0 เซตาน้อยกว่าพายส่วน 2 อ่านอีกทีนึง เซตาอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 ซึ่งความหมายของมันคืออะไร ความหมายว่าเซตาอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 แปลว่าถ้าน้องๆวาดวงกลม 1 หน่วยนะครับ จะถือว่าเซตาอยู่ในช่วงนี้แค่นี้นะครับ 0 ถึงพายส่วน 2 ก็คือพูดง่ายๆคือเซตาอยู่ใน quadrant ที่ 1 บอกทำไมฮะ บอกเพื่อให้รู้ว่าไซน์ cos tan เป็นบวกหมดเลย เวลาแก้สมการเนี่ยบางทีมันเจอบวกเจอลบจะได้รู้ว่าเลือกเฉพาะค่าบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูสมการนะครับ สมการที่โจทย์เขาให้มานะฮะ คืออะไร ก็คือ 1 ลบ cos กำลัง2เซตาบวกกับไซน์กำลัง2เซตาหารด้วย2ไซน์เซตา cos เซตาเท่ากับ 1หลายคนเจอปั๊บยุบเลย2ไซน์ cos คือไซน์2เซตาอย่าเพิ่งยุบนะครับ อย่าเพิ่งยุบ เริ่มต้นเนี่ยครูก๊อบจะย้ายข้างล่างเนี่ยไปคูณกับ 1 ย้ายได้เนอะย้ายได้เนอะกรณีที่ไซน์ cos ไม่ใช่0นะไซน์ cos ห้ามเป็น0แต่ข้อนี้ครูก๊อบรู้ว่าไซน์ cos ไม่ใช่0อยู่แล้วเพราะอะไร เพราะว่าเซตาไม่ได้เป็น0แล้วก็ไม่ได้เป็นพายส่วน2รู้ได้ไงว่ามันไม่เป็น ก็มันไม่มีเท่ากับ เห็นป่ะ มันไม่มีเท่ากับ0แปลว่าเซตาเป็น0ไม่ได้ เซตาไม่มีเท่ากับพายส่วน2ก็ไม่ใช่พายส่วน2เพราะฉะนั้นไซน์ cos ไม่ใช่0อยู่แล้วแหละนะครับ เขาไม่เน้นนะ ข้อนี้เขา ปล่อยนะฮะ อ่ะ เราก็มาทำธุระของเราต่อ เมื่อเราย้ายไซน์2ไซน์ cos ไปคูณกับ 1 ย้ายไปต้องไปคูณใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น2ไซน์เซตา cos เซตา นะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นบรรทัดเดียวเรียบๆนะครับ เรียบๆ ต่อมาเราต้องเป็นคนช่างสังเกตนิดหนึ่งว่าไอ้เจ้า 1 ลบ cos กำลัง2อ่ะมันสามารถแปลงโฉมได้นะ มัน transform ได้ยังไงฮะ มัน transform ได้คือว่า น้องๆต้องจำสูตรว่า cos กำลัง2บวก sin กำลัง2จะได้อะไรเสมอ จะได้ 1 เสมอถูกปะ นี่สูตรปฐมมาบทเลยนะ <laughs> สูตรแรกของตรีโกณม.5 เลยเนาะ ดังนั้นถ้าครูก๊อบเก็บไซน์เอาไว้เฉยๆอ่ะมันก็จะเท่ากับ 1 แล้วลบ cos ถูกไหม ย้าย cos ไป เห็นไหม1ลบ cos สามารถแทนที่ด้วยไซน์ได้ถูกปะ ดังนั้นทางซ้ายเนี่ย1ลบ cos เนี่ยครูก๊อบสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไซน์กำลัง2เซตาได้ บวกกับของเดิมที่เป็นไซน์กำลัง2เซตาอยู่แล้ว ประมาณนี้นะ ทันไหมฮะ นะครับ มันก็จะยุบลงมานะฮะง่ายลงมาเยอะเลยแหละ จากนั้นครูก๊อบก็บวกกันได้เนาะมันเหมือน x บวก x อ่ะ ก็จะเป็นอะไร2ไซน์กำลัง2เซตา นะครับ โอเคไหม เนี่ย มันก็จะบวกกันแล้วได้เป็นตัวนี้ ส่วนข้างขวาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เก็บเอาไว้อย่างนี้ ทีเนี้ยระวังนะครับน้องๆ บรรทัดนี้ระวังนะ บางคนบอกว่าเอาไซน์เซตาหารตลอดเลยได้ไหมขอรับ ห้ามนะครับ ถ้าทำแบบนี้คำตอบมันจะสูญหายไปบางส่วนให้ระวัง ครูก๊อบบอกแล้วว่าให้ใช้วิธีแยกตัวประกอบให้เก่งๆ นั่นคือน้องๆจะต้องย้ายมาฝั่งเดียวกัน นะครับ ย้ายให้อยู่ฝั่งเดียวกัน อย่างนี้เอาไซน์เซตาคอสเซตามาไว้ฝั่งนี้ แล้วเหลือ0นะ มันคือการลบทั้งสองข้างแล้วมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ทีนี้ครูก๊อบก็เอา2หารตลอดนะครับ2นี่ไม่เกี่ยวเลย2นี่ง่ายมากตัดทิ้งไปเลย มันก็จะเหลือแค่ไซน์กำลัง2ลบไซน์เซตาคอสเซตาเท่ากับ0นี่ไม่มีอะไรเลยนะ ก็เอา2หารตลอด มาถึงตรงนี้แหละนะครับน้องๆ เราจะใช้วิธีการ ดึงตัวร่วม เนื่องจากว่าพจน์ที่1มันมีไซน์2ตัว พจน์ที่2มันมีไซน์1ตัว เพราะฉะนั้นครูก๊อบจะดึงตัวร่วมโดยการเอาไซน์เซตาออกมา มันก็จะเหลือไซน์เซตาตรงนี้1ตัว แล้วก็เหลือคอสเซตาตรงนี้อีก1ตัว ถูกไหม เหลือแค่นี้ นะฮะ มันก็จะกลายเป็นผลคูณแล้วเท่ากับ0เข้าใจไหม นะฮะ ก็เป็นการแก้สมการตรีโกณอย่างง่ายๆ ดังนั้น ถ้าผลคูณมันเป็น0นั่นแปลว่าอะไร แปลว่า ก้อนที่ 1 ต้องเป็น 0 หรือไม่ก้อนที่ 2 ก็ควรจะเป็น 0 ครูก๊อบก็เลยได้ว่ามันจะเป็นจริงนะครับ สมการจะเป็น จริง ก็ต่อเมื่ออะไรฮะ เมื่อไซน์เซตาเท่ากับ 0หรือ นะฮะหรืออีกวงเล็บหนึ่งคืออะไร ไอ้เจ้าไซน์ลบ cos เนี่ย นะไซน์ลบ cos ต้องเท่ากับ 0 แทน เข้าใจปะมันจะต้องมีวงเล็บหนึ่งเท่ากับ 0 หรือไม่ก็ 0 ทั้งคู่ก็ได้ นะครับ ทีนี้น้องๆก็ต้องใช้ skill ในการอ่านวงกลม 1 หน่วยว่าไซน์อะไร ได้ 0 ในวงกลม 1 หน่วย 1 รอบนะครับไซน์อะไรได้ 0 ครับน้องๆ มันคือ 0 องศาหรือ 0 เรเดียนก็ได้ นะ ไม่เขียนกลมๆแปลว่าเรเดียนนะครับ ไม่เขียนข้างบนเนี่ยกลมๆอ่ะ นี่คือ 0 เรเดียนหรือไม่ก็พายเรเดียน นะครับ เป็นคำตอบชุดที่ 1 ที่ทำให้สมการเป็นจริง หรือ นะฮะหรือ อ่ะอีกสมการหนึ่งลองย้าย cos ไปอีกฝั่งหนึ่งน้องๆจะได้ว่า sin จะต้องเท่ากับ cos ครูก๊อบก็แก้สมการทางขวาแล้วนะไอ้ทางซ้ายจบแล้วก็ไปเน้นทางขวาแทนคือเอา cos มาหารทั้งสองข้าง หารไปเลยหารด้วย cos ไปเลย ทางซ้ายมันจะได้ tan เซตา ทางขวาจะได้ 1เอาละ ทันไหมทันไหม แก้สมการทางขวาอยู่นะตอนนี้จะได้ tan เซตาเท่ากับ 1 ทีนี้ในวงกลม 1 หน่วยนะครับน้องๆ tan ได้ 1 อยู่ตรงไหนบ้าง tan เป็นบวก1อ่ะค่า tan เป็นบวกคือ quadrant ที่ 1 กับ quadrant ที่ 3 ถูกป่ะx เป็นบวกบวกกับ x เป็นลบลบนั่นแปลว่าเซตาของเราจะมี 2 คำตอบตรงนี้คืออะไร ใน quadrant ที่ 1 มันก็จะเป็นพายส่วน 4 หรือ 45 องศานั่นเองที่ tan จะได้ 1 ใช่ปะ ส่วนใน quadrant ที่ 3 นะครับ มันก็คือ 5 พายส่วน 4 ป่ะ มันจะมี 2 ที่ นะครับ น้องๆก็จะได้มุมเซตาในลักษณะนี้ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืม เนี่ยเราได้เซตามา2อัน แล้วก็ 2 กลุ่มด้วยนะครับ แต่น้องๆอย่าลืมนะ ว่าเซตาของเราเนี่ยต้องไม่เกิน2พาย ถูกปะไม่มีเท่ากับ นะฮะ เซตาของเราต้องไม่ถึง2พายเราก็ต้องไม่เป็น0ด้วย เพราะฉะนั้นโอ้โหเราตัดทิ้งเพียบเลยครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ เอ๊ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่เกินเท่าไหร่กันแน่ ไม่เกินพายส่วน2พายส่วน2มันคือแค่ไหนครับน้องๆ โอ้โห ยิ่งเล็กไปใหญ่เลยเนาะพายส่วน2แปลว่า ต้องไม่เกิน quadrant ที่ 1 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น 0 เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเท่ากับ ส่วนพายเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันเกินพายส่วน 2 ฉะนั้นก้อนนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ ก้อนแรกนี่ใช้ไม่ได้เลยทิ้งเลยนะ แต่ก้อนที่2อ่ะมีไหม มีค่าเซตาตัวไหนที่อยู่ใน quadrant ที่ 1 ปรากฏว่ามีนะครับคุณผู้ชม มี ตัวเจ้าพายส่วน4นี่อยู่ใน quadrant ที่ 1 ใช้ได้เนาะใช้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า5พายส่วน4ใช้ไม่ได้นะครับ เซตาเราจึงมีคำตอบเดียวคือพายส่วน 4 จบนะ เข้าใจปะอ๋อไม่หายอีก <laughs> ช้านิดหนึ่งโอเค นะฮะสรุปเซตาเราได้คำตอบเดียวเองคือพายส่วน4เพราะเขาเอาแค่ quadrant ที่ 1 นะครับ ก็จบข้อ เร็วไปไหม นะลองย้อนดูได้นะ อ่ะสรุปนะเซตาเราคือพายส่วน4อ่ะยังไม่จบ <laughs> เขาถามไซน์7เซตากับ cos 3เซตาน้องๆก็เอาค่าพายที่ได้มาแทนตกลงพายเราคือ เซตาเราคือพายส่วน4ใช่ไหมมา ลืม นะครับ ทำตรงนี้เนาะ ดังนั้นเราจะมาแทนค่าของไซน์7เซตากับ cos 3เซตาด้วยอะไรด้วยพายส่วน4เนาะอ่ะมาเกือบลืมไปเมื่อกี้ แทนค่านะครับก็ไซน์7เซตาก็เป็นไซน์7พายส่วน4นะครับ cos 3เซตาก็เป็น cos 3พายส่วน4อ้าวนึกในใจครับ มา ไซน์7พายส่วน4อ่ะครูก๊อบวาดวงกลมเล็กๆพายส่วน4มันคืออะไร มันคือการแบ่งพายเป็น4ชิ้น ก็ครึ่งบนแบ่ง4ครึ่งล่างแบ่ง4แล้วนับไป1 2 3 4 5 6 7ตก quadrant ที่4 quadrant ที่4ค่าไซน์เป็นเท่าไหร่เนาะ มุม45 quadrant ที่4ไซน์เป็นลบถูกป่ะ ลบ root 2ส่วน2ทันไหมฮะ ต่อมา cos 3พายส่วน4อยู่ตรงไหนก็วาดวงกลมเนาะก็แบ่งพายเป็น4ส่วน1 2 3อยู่ quadrant ที่2 quadrant ที่2ค่า cos ก็ติดลบใช่ไหมติดลบก็จะเป็นลบของ45เนาะ root 2ส่วน2เหมือนกัน นะครับดังนั้น2ตัวนี้มันมีเครื่องหมายไปในทิศทางเดียวกันเราก็เลยจับรวมกันเป็นลบเท่าไหร่ ลบ2เท่าของ root 2ส่วน2จำได้ไหม นะฮะมันคือครึ่งบวกครึ่งก็ ตัดเลข2ออกก็เลยเป็นลบ root 2นี่คือผลบวกสุดท้ายของข้อนี้นะครับ เรียบร้อยนะ ก็ได้ลบ root 2นะครับ น้องๆก็เอาไปตอบเป็น choice ที่ 1 ทันไหม ข้อนี้ก็เป็นการแก้สมการแบบสมการตรีโกณแบบง่ายๆเล็กๆหน่อยนะครับ ทวนอีกทีไหมครูก๊อบเล่าให้ฟังนะ เริ่มต้นคือครูก๊อบย้ายส่วนไปไว้ทางขวา ขั้นต่อมาก็เปลี่ยน1ลบ cos ให้เป็นไซน์แล้วก็รวมกัน แล้วก็ย้ายทางขวากลับมานะครับ เพื่อจะดึงตัวร่วม เมื่อดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบแล้ว ก็มาแยกพิจารณาทีละก้อน ก้อนที่ 1 ได้ 0 ได้พาย แต่0พายมันอยู่นอกช่วงคำตอบ ก็ใช้ไม่ได้ ก้อนที่ 2 ได้ tan เท่ากับ 1 ได้เซตาเป็นพายส่วน 4 ที่อยู่ในช่วงคำตอบ พอเราได้พายส่วน 4 เราก็เอาเซตามาแทนในไซน์7เซตาบวก cos 3เซตา ก็เลยได้ออกมาเป็นลบ root 2ส่วน2ลบ root 2ส่วน2นะครับครูก๊อบไม่ได้พูดซ้ำๆนะ มันเหมือนกัน 2 อัน พอรวมกันก็จะเป็นลบ root 2ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สรุปตอบ choice ที่ 1 นั่นเองนะครับ ยากไหม ถ้าตอบว่ายากก็จะให้ฝึกทำ ถ้าตอบไม่ยากก็จะให้ฝึกทำอยู่ดีนะครับ น้องๆควรจะฝึกก่อนที่เราจะไปสอบจริงเนาะ นะฮะก็จะได้คล่องๆนะครับ น้องๆลองทำดูนะ มีข้อสงสัยตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ถามครูก๊อบได้ โอเคไหม นะฮะจะได้ทำให้กระจ่างก่อนจะไปสอบครูก๊อบรู้สึกว่ามันเลื่อนหน้าจอลำบากนิดนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้เรื่องตรงไหนหรืออธิบายเร็วไปต้องขอโทษด้วย แต่ว่าจะพยายามอธิบายให้เข้าใจให้มากที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดน้องๆอย่าลืมไปทบทวนสูตรมาก่อนที่จะมาเรียนคอร์สนี้นะครับ แนะนำให้ทำสูตรให้แม่นๆจำสูตรให้แม่นๆนะครับ ตรีโกณสูตรมันเยอะ แต่ก็เอาใจช่วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปนะครับ ข้อ 2 จบแล้วครับ บ๊ายบายครับ